สวัสดีครับมาพบกับ ช่างหมีพาซ่อมนะครับผม วันนี้มี เอ่อเครื่องทำน้ำร้อนนะครับเครื่องหนึ่งเนาะลูกค้า เอามา ให้ฝากเช็คให้นะครับ ก็แจ้งอาการมาว่า ตอนเปิด ใช้งานนะครับมันไม่ร้อนนะครับไม่มีไฟอะไรขึ้นเลยเนาะ เดี๋ยวลองมาเช็คดูนะครับว่ามัน จะ ตัวไหนเสียบ้างนะครับ นะครับผม ไอตัว ตูดนะครับจะมีน็อตอยู่ตัวหนึ่งนะครับแล้วก็เดี๋ยว แกะตัวนี้ออกนะครับเอามือแล้วก็ดันตัวนี้ออก ดันสองข้างครับออกแล้วครับ เป็น ตัวนี้น่าจะอยู่ที่ หกพัน วัตต์นะครับ เนาะ โอเคโอเค เปิดออกหน้าตาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวมาแกะตัวนี้ออก อ่าโอเค ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับข้างในเขานะครับผม ไอ้ตัวนี้จะเป็น อ่า เป็นหม้อต้มนะครับข้างในจะเป็นขดความร้อนอยู่นะครับ อันนี้จะเป็นเทอร์โมสตัทนะครับผม อันนี้จะเป็นมีเบรกเกอร์นะครับ เบรกเกอร์กันดูดเนาะนะครับผม อันนี้เป็นเหล็กสวิตช์นะครับแม่เหล็กนะครับผมเหล็กสวิตช์นะครับ นะเดี๋ยวเรา ลองมาเช็คกันดูนะครับ ก็ เช่นเคยครับ มิเตอร์นะครับ ตั้ง range คูณหนึ่งนะครับผม range คูณหนึ่งนะครับ zero โอห์มนิดนึงนะครับ ปรับให้ได้ศูนย์โอห์มนะครับ อ่ะโอเค อ่า ก่อนอื่นเรามาจะมาเช็คไอตัว เช็คโอห์มของ ขดลวดที่อยู่ในนะครับผม นะครับ เช็คโอห์มก่อนนะครับ อ่ามีโอห์มนะครับ มีโอห์มนะครับ ไม่มีโอนะครับ เช็คดิช็อตหลุมกาวหรือเปล่าอ่าไม่ช็อตนะครับผม ไม่ช็อตผ่านครับตัวนี้ นะครับ ต่อไปก็มาเช็คไอตัวเทอร์โบสตัทนะครับผม นะครับ ปกติถ้าใช้งานได้ก็คือสองฝั่งนี้มันจะต่อกันนะครับ เชื่อมต่อกันนะครับ อ่า ผ่านใช้งานได้นะครับผม แล้วก็ถัดมานะครับ เช็คไอตัวเบรกเกอร์ตัวนี้นะครับกันดูดตัวนี้ครับ เดี๋ยวเรา on นิดนึงเนาะปึ๊บนะครับเรามาวัด ไอตัวทางไฟเข้าแล้วก็ไฟออกนะครับมันจะต่อกันหรือเปล่า อ้าวต่อนะครับ ดูนึง อ่าต่อใช้งานได้ครับผม อืม แล้วก็ ต่อไปนะครับผม มาเช็คไอตัว วอลลุ่มนะครับผมเนี่ยครับตัว ปิดปิดเปิดเร่งความร้อนนะครับผม เดี๋ยวมาเช็คนะครับ อ่าเดี๋ยวลองเปิดนะครับ เปิดดูนะครับ มันจะต่อหรือเปล่านะครับผม อ่าต่อ ใช้ได้นะครับ เช็คโอห์มเนี่ย ตัวนี้นะวอลลุ่มตัวนี้น่าจะค่าน่าจะประมาณ อ่า ไหนนะมองไม่เห็น น่าจะ สิบ เค นะครับ อ่ะลองดู
สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทณสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิต
อ่าโอเคมีโอห์มขึ้นอยู่ โอเค
วันนี้เวลา
ใช้งานได้
สิบสี่นาฬิกาสามสิบสี่นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณศาลาศิวาลัยสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระราชทานพระราชวโรกาส
ผ่านนะครับผม อื ม เดี๋ยวเราถอดไอตัว ตัว connector นี้ออกก่อนนะครับเจกะนะครับเจกะ
ให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังนี้ นายดอนปรมัตถ์วินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนำคณะผู้บริหารกระทรวงการต่างประเทศและคณะกรรมการกาชาดกระทรวงการต่างประเทศพร้อมคู่สมรสเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้
นะครับ อ่า โอเคเดี๋ยวเรามาเช็ค ไอตัว พวกไดโอดดูนะครับช็อตไหมนะครับ
จากการจำหน่ายสลากบัวแก้วนำโชค
อ่า
และกับและจากการจัดร้าน
ต้องขึ้นข้างหนึ่งไม่ขึ้นข้างหนึ่งนะครับถ้าขึ้นสองข้างก็แสดงว่าช็อตเนาะ
ต่างประเทศประจำปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง
นะครับผม
เพื่อบำรุงสภากาชาดไทย
นี่ อ่าขึ้นข้างหนึ่ง
ว่าที่ร้อยตรีถวัลย์ชยากรนายกสภาทนายความ
ไม่ขึ้นข้างหนึ่งครับสลับกันนะครับ ขึ้นข้างหนึ่ง
นำคณะกรรมการสภาทนายความและคณะกรรมการรัฐสภาทนายความในพระบรมราชูปถัมภ์เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินรายได้จากการจำหน่ายสลากบำรุงกาชาดประจำปี
ไม่ขึ้นข้างหนึ่งโอเค อ่า อ๋อใช้ได้นะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสอง
ใช้ได้นะครับ
เพื่อบำรุงสภากาชาดไท
อ่า อา ร้อยโอห์ม
และกรรมการและรองอุปนิตมูลนิธิชัย
ได้ โอเค ก็
นายพงศธรทวีสิน
ใช้ได้ครับ ปกตินะครับ
บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัด
เหลือ จุดหนึ่งนะครับ จะเป็นตัว ไทแอก นะครับ
กระหม่อมถวายเงิน
ตัวนี้ชอบ
จากการจัดการแข่งขัน
เสียบ่อยนะครับไอตัว
การกุศล
ไทแอก นะครับ
วาระครบรอบ สามสิบห้าปีการสถาปนาปตท.สผ.สมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาใช้ในการให้ความช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากวิกฤตโควิดสิบเก้า
ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ครับ จะมีสามขา นะครับผม
และ
ตัวนี้จะเป็น ไทแอก นะครับ เบอร์ บี ที เอ สี่หนึ่งศูนย์
นายองค์
อ่า บี ที เอ สี่หนึ่งหกศูนย์ศูนย์ บี นะครับผม
ไทยนำคณะกรรมการสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน
อ่า เดี๋ยวเรามาเช็คดู นะครับ
โดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
ตอนนี้มันจะมีไอตัวขา ขาแรกเนี่ย
นางสุชาดาอรุโณ
จะเป็นขาเกต
ณอยุธยาประธานมูลนิธิศิลปะกทมเฉลิมพระเกียรติ
นะครับแล้วก็จะเป็น ขาเอ
นำคณะกรรมการมูลนิธิเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงิน
หนึ่งนะครับ เอ้ยเป็นขาเกตเอสอง นะครับ แล้วก็เอ หนึ่ง
สมทบทุนมูลนิธิพระบรมราชานุสรณ์
นะครับผม ก็คือ
พระบาทสมเด็จพระ
ในการวัดเนี่ยก็คือเราจะวัด
ในพระบรมราชูปถัมภ์
ตัว
และสมทบทุนมูลนิธิเทพรักษ์เวชชานุกูล
ขาเกต กับขาเอหนึ่ง นะครับ ต้อง
นางสาวสุพรวงศ์พินผู้ช่วยผู้อำนวยการอาวุโส
อ่า ขึ้นสองครั้งแต่โอห์มไม่เท่ากัน
ฝ่ายนโยบายและกฎหมายองค์การข้าหลวงใหญ่ผู้ลี้ภัยแห่งสหประชาชาติสำนักงานใหญ่
นะครับ อ่า อ่าอันนี้ขึ้นนะครับอยู่ที่ประมาณแปด
ณเมืองเจนีวาประเทศสวิตเซอร์แลนด์และคณะ
โอห์ม
เฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย
ครับผม สลับสายวัดอีก อ่าอันนี้ก็ขึ้นนะครับ โอห์มไม่เท่ากันนะครับ ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม โอห์ม นะครับ ต่อไปก็มาเช็ค
จากนั้นเวลา สิบสี่นาฬิกาห้าสิบเก้านาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
อ่าขาเกตกับเอ หนึ่งเอ้ยขาเกตกับเอสอง นะครับ อันนี้จะ จะขึ้นหนึ่งครั้งไม่ขึ้นหนึ่งครั้งนะครับผม
เสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสามสิบ
ถ้าขึ้นสองครั้งก็แสดงว่า
พระราชวังดุสิต
เสีย
พระราชทานพระราชวโรกาส
นะครับผม อันนี้ขากลางนะครับ
ให้นายโลเรนโซอาราตีเอกอัครราช
กับขาแรกนะครับผม อันนี้ผมขอจับตรงนี้เนาะ เพราะว่ามันลายวงจรมันวิ่งมาตรงนี้ครับผม
ทูตประจำประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ในโอกาสนี้นายฟรานเชสกาอันเดรตีนีการันตี
อ่าไม่ขึ้นนะครับผม อ่าขึ้นก็แสดงว่าใช้ได้ นะครับ ต่อไปนะครับก็จะมาวัด
ราชทูตร่วมเฝ้าทูลละอองพระบาทด้วย
ขา อ่า เอ หนึ่ง แล้วก็ เอ สอง นะครับ ตรงนี้ครับ
ผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และ
อันนี้จะ สองขานี้ก็จะวัดไม่ขึ้นเลยนะครับ ถ้าวัด
แก่อาสาสมัคร
ข้างใดข้างหนึ่งขึ้นก็
ที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความไม่สงบณโรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์
ช็อตเสียนะครับ ผมมาวัดดูนะครับ อ่า ไม่ขึ้นนะครับ สลับสาย
วันนี้ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองนราธิวาสจังหวัดนราธิวาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
นะครับ ไม่ขึ้นนะครับก็แสดงว่าตัวไทแอกตัวนี้ใช้ได้
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายเจษฎาเกตแย้มผู้ว่าราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของ
นะครับ อ่า ต่อไปนะครับก็จะเหลือ
ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพราน
ตัว อ่า สวิตช์แม่เหล็กตัวนี้นะครับ ข้างใน ข้างในเขาจะเป็นจะมีแกนแม่เหล็กอยู่ข้างในนะครับเวลานี่ครับ
สนั่นดอเลาะ และนายมาหารีบีกูแมตูซอง
เวลาเขย่าจะได้ยินเสียงนะครับ
ซึ่งได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายใช้อาวุธปืนยิงใส่รถยนต์ประ
อ่ะ เวลาเราใช้งานเปิดน้ำปุ๊บเนี่ยน้ำจะดันในตัวแกนแม่เหล็กขึ้น
พราน สี่หกศูนย์สี่
ปุ๊บอ่าได้ยินเสียงอยู่ครับ
หน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานที่
ไอ้ตัวนี้มันจะต่อนะครับผม
สี่สิบหก ขณะเดิน
เดี๋ยวเรามาเช็คดูนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองอ่าเขย่าให้มันมาฝั่งนี้ก็คือเหมือนน้ำมันกำลังวิ่งเข้านะครับ แล้วลองมาเช็คดูว่ามันจะต่อกันหรือเปล่านะครับ ก็ตามสายมันมาไอตัว connector ตัวนี้นะครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
อ่าเช็คดูนะครับ
พยาบาล ทั้งนี้การได้รับพระราชทานพระมหา
อ่า ต่อ
ยังความปลื้มปิติและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณแก่กำลังพลทั้งสองนายและครอบครัวเป็นล้นพ้น
นะครับอื ม ก็เช็คทุกอย่างก็ปกตินะครับผม เดี๋ยวดู
จบข่าวและพระราชสำนักประจำค่ำนี้แล้วค่ะขอบพระคุณทุกท่านสำหรับการติดตามดิฉันอัชราพรโสอ่อนพร้อมทีมข่าวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ไอตัวเดี๋ยวตัวนี้ก่อน ใช้ได้อยู่นะครับ เช็คทุกอย่างก็ปกตินะครับ เดี๋ยวลองมา test ดูนะครับ เดี๋ยวลองมา test ดูนะครับ อืม โดยการที่เรามาลอย
ซออู้จัดเป็นซอสามสายที่มีเสียงออกทุ้มต่ำ
มาลอย สาย นะครับผม
เล่นบรรเลงประสานเสียงกับซอร่วมในวงเครื่องสาย
มาลอยสายตัว เข้าหม้อต้มตัวนี้นะครับ
ลักษณะเด่นของซออู้อยู่ที่กะโหลกซอ
เพราะว่าถ้าเราไม่ลอยเนี่ยเดี๋ยวเวลาเราเทสปุ๊บเนี่ย
ซึ่งจะทำด้วยกะลามะพร้าวมีลักษณะสามภู
ปล่อยไฟเข้าน่ะ เดี๋ยวไอ้ตัวไส้
ที่มีการตัดปากกะลาออกไปด้านหนึ่ง
ไส้ขดลวดมันขาดนะครับ เพราะว่ามันไม่มีน้ำไม่มีโหลดอยู่ข้างในนะครับ
และใช้ดอกบัวคลึงขึ้นบริเวณหน้าซอ
เราจะมาเทสนะครับ ลอย ลอยสายออกนะครับ
โดยลักษณะพิเศษของความสวยงาม
แล้วก็มา ตัวหลอดไฟ
ก็อยู่ที่การตกแต่งกะโหลกซอด้วยการแกะสลักลวดลาย
หลอดไฟร้อยวัตต์ตัวนี้แทน นะครับผม
ส่วนรูปทรงของกะโหลกก็มีความสำคัญเพราะช่วยเสริมให้มีความโดดเด่นสวยงาม
ให้ ตัวหลอดไฟตัวนี้ทำหน้าที่เป็นโหลดแทนนะครับ เรามาแกะดูนะครับ
เช่น ทรงหัวช้าง ทรงมวยพราหมณ์ ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน
อ่า โอเค นะครับ จากนั้นก็ ตัวปากหนีบมัน หนีบไว้ โอเค ครับ ก็ ตอนเทสก็ ระมัดระวังนิดนึงนะครับ ไฟสูงเนาะ ไฟสองร้อยยี่สิบนะครับ อันตรายนิดนึงนะ นะครับ ก็ระมัดระวังนิดนึงนะครับ อ่า เรามาต่อสายไฟเข้ากัน ปกติครับ เช็คทุกอย่าง ลูกค้าบอกมันไม่ร้อนนะครับ ถ้าผมเทสถ้ามันใช้งานได้ปกติก็แสดงว่านะครับ หนึ่งเนี่ยครับ ไอตัว สายที่เข้าเบรกเกอร์เนี่ย ไอทางสายไฟเข้าเนี่ยครับ อาจจะหลวมนะครับ สอง เป็นไปได้นะครับ ไอตัว ไหนอะ ไอตัวทางน้ำเข้า ตัวเนี้ยครับ มันจะมี กรองอยู่ มีกรอง มีฟิลเตอร์อยู่นะครับ อ่า ถ้ามันตันหรือน้ำเดินไม่สะดวกเนี่ยนะครับ ก็คือน้ำเข้าในระบบน้อยนะครับ เข้าในระบบน้อยนะครับ พอน้ำเข้าในระบบน้อยเนี่ย ไอตัว หม้อต้มตัวนี้นะครับ คือโหลดมันไม่พอว่างั้นนะครับ คือความร้อนมันเกินนะครับ มันจะสั่งให้ไอตัว เทอร์โมสตัทนะครับ ตัดนะครับผม การทำงานนะครับ อันนี้ก็ ก็มีส่วน นะครับผม เอ่อ มีส่วนนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามา test ดู นะครับ แต่ว่าไอ้ แต่ว่า ถ้ามันตัดนะครับ ก็ สามารถ test เบื้องต้นได้นะครับ ไอตัวข้างบนตัวเนี้ยจะมีปุ่ม reset อยู่นะครับ ถ้าเกิดแล้วเครื่องไม่ทำงานเบื้องต้นเรามากดปุ่มตัวนี้ได้นะครับผม กดปุ่ม reset ได้นะครับ อันนี้ในกรณี ที่มัน ตัวนี้ไอเทอร์โมสตัทตัดเนาะในกรณีนี้นะครับ เดี๋ยวลองมาเช็คดู
อืม
<coughs>
มีการหยอกล้อกัน
อ่ะโอเค อืมโอเคครับ ก็ ก่อนซ่อมก็ ระมัดระวังเรื่องน้ำที่มันค้างอยู่ในหม้อต้มหน่อยนะครับผมก็พยายาม เอาออกให้หมดนะครับเพราะว่าเราซ่อมงานเนี่ยมันอยู่กับ ไฟสูงนะครับอันตรายนะครับ อันนี้ผมจะเทสนะครับก็จะมีผ่านโหลดนะครับผ่านหลอดนะครับ ต่อผ่านไอตัวปลั๊ก safety มานะครับผม อ้าวลืมเอา เอาลูกมาเสียบ โอเค อ่าโอเคครับประมาณนี้นะครับจับตัวนี้ออก อ่ะโอเค นะครับ เดี๋ยวเรามาเทสกันดูนะครับ เปิดสวิตช์นะครับ เดี๋ยวเอาเบรกเกอร์ลงก่อน อ่าโอเค อ่าเปิดสวิตช์ดูนะครับผม ปึ๊บ อ่า เปิดแล้วนะครับผม <coughs> เดี๋ยวเรามาเช็คไอ้ตัว <coughs> ไฟ ไอ้ตัวไฟเข้านะครับ ตรงหัวเบรกเกอร์นะครับ ว่ามีไฟหรือเปล่านะครับผม อ่า สองร้อยสามสิบ โวลต์ เอ ซี นะครับ มีไฟเนาะ เห็นไหมเอ่ย อ่า นะครับ เดี๋ยวลองเบรกเกอร์ขึ้นนะ ปึ๊บ อ่า นะครับ เรามา test ตัวไฟออกนะครับ จะมีไฟหรือเปล่า ปึ๊บ อ่า สองร้อยสามสิบ โวลต์ เอ ซี นะครับผม โอเค <coughs> เดี๋ยวผมจะมาลองเปิด ดูนะครับ ปึ๊บ อ้าว ไม่ติดนะครับ ลืมไปนะครับ ก็ ตอนนี้นะครับมันต้อง อ่า ไอตัวสวิตช์แม่เหล็กนี้มันยังไม่ทำงานนะ เราต้องตะแคงขึ้น ตึ๊บ อ่า โอเคนะครับ อ่า สังเกตไฟตัวนี้นะครับ มันจะหรี่ ครับผม เดี๋ยวลองเร่งวอลลุ่มนะครับ มันจะ สว่างขึ้นนะครับ อ่า ปึ๊บ นะครับผม เบา เปิด นะครับผม อ่า หรี่ตามมือนะครับ ตอนเราเปิด นะครับ ไอตัวไฟข้างหน้านี่นะครับ ก็จะมี แอล อี ดี ดวงเล็กอยู่นี้นะครับผม อ่า ก็ ใช้งานได้ปกตินะครับ ตรวจเช็คทุกอย่างก็ปกตินะครับผม อืม ก็ ปกติทุกอย่างใช้ได้นะครับ ก็คงต้องแจ้งลูกค้านะครับว่า ไม่มีอะไรเสียนะครับ ก็อาจจะเป็น ไอตัว ไอตัวไส้กรองตัวนี้ครับ มันน่าจะตันนะครับ พอตันปุ๊บเนี่ยน้ำมันเข้าในหม้อต้มน้อยแล้วมันให้ ให้ ให้ทำความร้อนเกิน นะครับ ไอตัวเทอร์โมสตัทก็ ตัดการทำงานนะครับ อันนี้ก็ เป็นไปที่สูง นะครับ อ่า เป็นที่สูง นะครับผม อ่า เป็นที่สูง นะครับ เดี๋ยวเรา อ่า อ่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาเทส อ่า อ่ะ เดี๋ยวเรา จะมาเทสไอตัวการดูดนะครับ ว่าเขาจะทำงานได้หรือเปล่านะครับ อันนี้ผมจะกดปุ่มตัวนี้เนาะ นะครับ คือ ดูดิมันจะ ตัดการทำงานหรือเปล่านะครับ ลองเทสดู ปึ๊บ อ่ะ โอเค ตัดการทำงาน นะครับ ก็ ปกติทุกอย่างนะครับ เครื่องปกตินะครับ เดี๋ยวก็คงจะแจ้งลูกค้า นะครับ ก็ ชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับผมก็มีอะไรก็สอบถามได้ครับนะครับ ก็ ไม่ค่อย อะไรล่ะ ก็ช่างมือใหม่เหมือนกันนะครับ ก็พอเป็นบ้างนะครับผม ก็โอเคครับ ก็วันนี้ก็พอแค่นี้เนาะ โอเคครับ ครับผมครับ สวัสดีครับ
ค่ะ